สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ สองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้จะทำเมนูปลาอินทรีผัดฉ่านะคะ เนี่ยอินทรี ซื้อนี่เขาแล่มาเป็นบ้องๆนี่แล้ว เดี๋ยวก็เรามาหั่นอีกทีก่อน อินทรีนะคะ จะเอามาผัดฉ่ากินวันนี้
มีอะไรบ้างครับเครื่องปรุง
เครื่องปรุงนี่ก็มีนะวัตถุดิบนี่มี
วัตถุดิบวัตถุดิบ
กระชายเนี่ยนะ กระชายหั่นฝอยๆ แล้วก็มีพริกแห้งกับกระเทียม โขกๆพอหยาบๆนะ ใส่พริกแห้งมันอร่อยกว่าผัดฉ่าไปซิกสดไม่อร่อย แล้วก็ ขั้นต่อไปที่มันหอมๆก็ใบกะเพราแค่นั้นเอง เดี๋ยวเครื่องปรุงอยู่ที่ครัวร้อนแล้ว เนี่ยนะ เดี๋ยวก็ต้อง แล่ปลาก่อน แล่ปลาแยกกระดูกออกมานะคะ ถ้าเราจะผัดตั้งกระดูกไว้นะ กินกินก็มันก็รำคาญ เดี๋ยวติดกระดูก เราแล่เนื้อแต่เนื้อกระดูกแต่กระดูกเสีย แล้วผัดแล้วมันจะเข้าเครื่องดี
ถ้าเป็นทางภาคกลางแล้วเป็นพวกปลามีหนังอร่อยนะ
อืม
ปลาคังปลากดพวกนี้อร่อยนะ
โอ้ปลาครั้งนั้นอร่อย
วันนี้พอดีเราแบบเราได้แบบบ้องมานะ <laughs> ก็หั่นมาแล้วนะ
เขาหั่นมาแล้ว ไปซื้อของเขาก็หั่นมาเรียบร้อยแล้ว ซื้อเป็นบ้องมา เป็นเอ่อทอดไปกินไปครึ่งแล้วนะ ทอดกินไป อ่าใช้แป้ง เนี่ยแป้งกรอบนะคะนิดหนึ่ง
แป้งอะไรครับ
แป้งสมมติว่าแป้งกรอบไม่มีใช้แป้ง ข้าวเจ้าหรือแป้งอะไรก็ได้นะ แป้งแป้งข้าวเจ้าเลย นี่พอดีมีแป้งกรอบอยู่นิดนึง คือเราไปทอดอย่าให้มันติดกระทะ
ผัดเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เนื้อมันจะเนียน เนื้อมันจะละเอียดหมด นิดๆหน่อยๆเวลาไปทอดมันจะสวย สะดุ้งน้ำมันนิดๆหน่อยๆ อืมทอดพอนิดๆนะพอมันสะดุ้งน้ำมันนิดๆใส่น้ำมันนิดนึง
น้ำมันนิดหน่อยนะ
ให้มันหอมสะดุ้งน้ำมันให้มันหอมหน่อย หัวกระชายนะ เวลาเวลาผัดนั้น จะไม่ชอบกระทะใหญ่ๆกว้างๆผัดแต่มัน ผัดกับข้าวเลยมันใช้มันรู้สึกว่ามัน เวลาจะคนอะไรมันเต็มที่ กระทะเล็กๆไม่ค่อยชอบเวลาผัด อืมหอมนะ หัวกระชายหอมนะนี่ใส่พริกไอ้พริกนี่นะพริกแห้งกับกระเทียมโขลกกันเข้า สองอย่าง ผัดฉ่า ปลาตรงนี้ ปลาลงไป หยดน้ำนิดนึง
น้ำตาล
ตาลทรายนิดนึงนะ ไม่หวานนิดนึง
ชูรส
ชูรส ถ้าใครไม่กินก็ไม่ใส่ก็ได้นะ ใบกะเพรา ทำง่ายนิดเดียวนะไม่ใช่ยาก เนี่ย ถ้าเราใส่ปลาปลาสดๆนะ บางทีมันไปผัดผัดแล้วมันจะเนียนมันจะไม่สวย ถ้าเราทอดไปก่อนนี้มันจะสวยแล้วปลาจะเป็นชิ้นเห็นชัดเจน นะ ผัดฉ่าเนี่ยต้อง ต้องผัดแห้งๆนะอย่าให้เป็นน้ำจะแฉะไม่อร่อย กลัวมันแห้งเลย อืมโอ้ยอร่อย อร่อยมากๆเลย อืม นี่ก็ชาจริงเลยอย่าให้เป็นน้ำๆมานะไม่อร่อย ผัดฉ่าเนี่ย
ได้นะไม่ต้องให้ชิม ไป
กะปิน้ำพริกอย่างดี ทำน้ำพริกได้ แกงได้ ผัดได้ หอมอร่อยทุกรูปแบบ พริกแกงก็มีเครื่องแกงส้ม เครื่องแกงกะทิ แกงเขียวหวาน แกงผัดเผ็ด แกงคั่วกลิ้ง แกงมัสมั่น แกงไตปลา แกงปู เครื่องแกงข้าวหมกไก่ ปลาชิงช้างทอดกรอบ กุ้งแห้งเกรดเออย่างดี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำของจันแสง ซอสสามรส เต้าซี่ เส้นหมี่ฮกเกี้ยน หมี่หุ้น หมี่ซัว น้ำชุบคั่ว ไตปลาแห้ง เคยเจี้ยน อร่อยพร้อมคลุกข้าวกินได้เลย น้ำไตปลาปรุงสำเร็จ เหยาะขนมจีน หรือเหยาะลงบนข้าว หรือเติมน้ำเติมผัก ใส่ปลาย่างก็พร้อมอร่อยได้เลย
เสร็จแล้วนะคะ จี้เพ็กจะชิมแล้วค่ะ เห็นแล้วมันน่ากินกลิ่นมันหอมหวนชวนกินมากๆเลย อืม ทำกันง่ายๆนะไม่ใช่ยากนี่ หอมกระชาย กระชายกับกระเพรา
เข้ากันไหม อินทรีทำอะไรก็อร่อยนะ
บางร้านที่ร้านบางร้านก็ผัดเป็นน้ำสุกิ จิบแต่ว่าจิบจิบเรียกว่า ผัดแบบแห้งอร่อยกว่าอย่าเป็นน้ำ แบบแห้งน่ากินกว่านะ แบบแห้งนี่มันมันชวนกินกว่ามันจะเข้าเนื้อเข้าหนังไปหมดเลย
แต่ภาคกลางก็เป็นพวกปลาหนังหนังอะไรพวกนี้อร่อยเหมือนกันนะ
อืม
ปลาปลากด ปลาสวาย
สูตรใครสูตรมันนะสูตรจี้เพ็กนี้จี้เพ็กว่า แห้งๆอย่างนี้มันอร่อยนะคั่วแบบแห้งๆมันนี้มันอร่อยมาก กินแล้วมันได้แรงปาก นะถ้าไม่เชื่อลองทำดู กินเลย อืม อืมอร่อยอร่อยเพื่อนเลย อืม เยี่ยม ทำก็ง่ายกินก็อร่อย เราว่าภาคกลางนี้เราใช้ปลาทับทิมเลยก็ได้นะมาแล่เอาเนื้อมันนะ คลุกแป้งนิดๆเนี่ยมาทอดก่อนอย่าไปคลุกมากคลุกพอบางๆเนี่ย แล้วเสร็จแล้วมามันจะมันจะสวยเนื้อมันเวลาผัดแล้วมันจะทรงตัวอยู่มันมันงามมันมันสวยงามมาก
นี่เขาใช้ปลาดุกอร่อย
มันจะสวยงามมากเห็นไหมเนื้อมันไม่เละไม่อะไรเลย
ปลาดุกผัดฉ่าเคยกินไหมปลาดุกผัดฉ่า
เคล็ดลับ เคย
เอาบ้อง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 
มันมองเลยปลาดุกผัดฉ่า ก็อร่อยทอดๆก่อนเหมือนกัน ไอ้นี่เราใช้ปลาแบบปลาทะเลนะถ้าเราเขาจะใช้ปลาน้ำจืดก็ได้จะเอาแต่เนื้อมันแล่เนื้อมันแล้วนะใช้แป้งนิดๆคลุก แล้วออกมามันจะสวยเป็นชิ้นเป็นเป็นสัดส่วนเป็นชิ้นเป็นเห็นเป็นแท่งเป็นอันอยู่มันจะได้ไม่เละ เอาคลิปนี้เด็กๆทำตามได้เลยแต่ต้องอ่อนพริกกว่านี้หน่อยพริกนี้เผ็ด ชอบเราทำตามได้นะคลิปนี้ฝากช่องด้วย เอฟ ซี ของจี้เพ็ก ช่วยกันไอ้กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยแล้วก็ฝากสินค้าโกหนุ่มยังขายอยู่เหมือนเดิมน้ำชุบคั่วไตปลาแห้งจี้เพ็กยังทำอยู่นะคะเวลาเขาสั่งมาทำใหม่ๆสดๆเลยเราจะไม่ทำเก็บเอาไว้ ทำแบบ ครั้งเขาสั่งมาทีก็ออกทีทำมาทีออกทีทำแบบคั่วใหม่ๆเลย ไตปลาแห้งก็เหมือนกันถ้าไตสั่งมาหลายๆขวดแล้วก็ต้มขึ้นมาทีเดียว จะใหม่สด เสมอของเรา ฝากสินค้าคุณหนุ่มด้วยขอบคุณ เอฟ ซี จี้เพ็กขอบคุณ ลูกค้าคุณหนุ่มด้วยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย